พาดูหัวมัน สองเดือนครึ่งพี่น้อง หอดใส่ละ โอ้ย มีหัวบ่น้อนี่นะ โอ้เพิ่นออกหัวละตัวนี่ โอ้ย ฉีดทางใบไปรอบหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ ใส่ขี้ไก่ ใจ คือเห็นหัวเดียว พี่ คนลงมาพี่ สองเดือน ครึ่ง <laughs> หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ห้าหัว ยังบ่เบิดจ้ะอยู่ฟังพี่ มาดูคร่าวๆก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ สองเดือนครึ่ง ล่มมากก็ล่มเบิดพี่น้อง เพราะมันงามมันนักใบลายอัน ทำหลุ่นมันน้ำแน่มันก็เลย โคนมัน ล่มยกโคน ไปละจ้า